สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับครูก็จะมาทบทวนเนื้อหา ในการเขียน แก้กระทู้ธรรมนะครับ ของธรรมะชั้นตรีโทและเอก แต่วันนี้จะขออนุญาตพูดของชั้นตรีนะครับเพราะว่าชั้นโทชั้นเอกนะครับก็แสดงว่า นักเรียนผ่าน ชั้นตรีไปแล้วนักเรียนเข้าใจวิธีการเขียนมาระดับหนึ่งแต่ก็เป็นการทบทวนนะครับเพื่อให้ไม่ลืม ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่นักเรียนต้องจำต้องเข้าใจนะครับในการเขียนก็คือหนึ่งต้องแต่งเนื้อหาอธิบายความนะครับแก้กระทู้ธรรมให้ได้ครบ ที่กำหนดนะครับถ้าชั้นตรีก็ตั้งแต่สองแผ่นขึ้นไปสองหน้าขึ้นไปชั้นโทชั้นเอกก็สาม สี่ นะครับเป็นต้นไปถ้าชั้นตรี ก็เอาพุทธศาสนสุภาษิตพร้อมคำแปลนะครับ มาอธิบายนะครับแก้กระทู้ธรรมนะครับ มาประกอบนะครับหนึ่ง หนึ่งบท ก็คือหนึ่ง หนึ่งพุทธศาสนสุภาษิตถ้าชั้นโทก็สองถ้าชั้นเอกก็กระทู้แก้ก็สามนะครับ ในการเขียนโครงสร้างที่เราต้องจำ ที่เราต้องจำนะครับ จำให้ได้ด้วย นี่ครับหนึ่งก็คือตรงนี้เลย ขออนุญาตนะ ไหนนะ อ่า สิ่งที่เราต้องจำหนึ่งบัดนี้จักได้อธิบายขยายความ แห่งกระทู้ธรรมสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้นพอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติสืบไปจำนะครับต้องจำ จำเลยจำหนึ่งนะครับ หนึ่งจำโอเคนะ สอง หลังจากนั้นเป็นต้นไปเราก็ต้องมาจำตรงนี้เพราะตรงนี้คืออธิบายครูขออนุญาตเขียนนะลูก ตรงนี้คือคำอธิบาย อ่ะอธิบาย อธิบายให้ได้นะครับแปดถึงสิบห้าบรรทัดครูว่าเราได้สิบบรรทัดก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับอธิบายอธิบายคืออธิบายให้เข้าใจเหมือนเราอยากพูดให้เพื่อนฟังว่าเรื่องนี้เป็นแบบนี้นักเรียนก็ต้องอธิบายให้เพื่อนเข้าใจนะครับมีใครบ้างที่พูดไม่รู้ไม่รู้เรื่องบ้างนะครับ นะครับ อ่ะต่อไปพออธิบายเสร็จแล้วสิ่งที่เธอต้องจำอันที่สองคือ คำนี้ครับสมดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่มา อ้าวที่มามาจากไหนล่ะเธอไปจำสุภาษิตตรงไหนมาเธอต้องจำที่มามันได้ว่าขุททกนิกายอะไรต่างๆนะครับก็คือมันเป็น ที่มาของสุภาษิตนั้น เวลาพระอาจารย์ให้พวกเราจำนะครับพระอาจารย์ก็จะบอกพวกเราอยู่ว่ามันมาจากตรงนี้คือพระอาจารย์มีสุภาษิตมาให้แล้วก็ให้พวกเราจำหรือว่าในเน็ตก็จะมีนะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องจำมาก็คือนี่ครับกระทู้เชื่อมนะครับพร้อมคำแปลก็คือเป็นสุภาษิตบทหนึ่งชั้นตรีบทหนึ่งนะครับ ชั้นโทสองชั้นเอกสามนะครับหลังจากนั้นก็อธิบายตรงนี้เอากระทู้ที่นำมามาอธิบายอธิบาย แปดถึงสิบห้าบรรทัด นะครับ และก็พออธิบายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สรุปครับ ก็สรุป ก็สรุปโดยการสรุปเนื้อหาของตรงไหนครับนี่ครับกระทู้ตรงนี้ อ่าที่อธิบายตรงนี้ กับอธิบายตรงนี้เนี่ยอธิบายตรงนี้ กับอธิบายตรงนี้นะครับเอาสองอันนี้มารวมกันแล้วสรุปให้ได้ แล้วสรุปให้ได้ นะครับแล้วสรุปให้ได้นะครับพอสรุปแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องจำอีกนะครับที่เราต้องจำเลยนะ คือตรงนี้ครับ สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ยกมาเป็นนิเขปบทนะครับ เบื้องต้นว่า นี่จำคำนี้นะที่เหลืองๆให้จำเนี่ย นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องยากอะไรมากเพราะว่าเราไปเอาสุภาษิตนั้นเป็นข้อสอบมาใส่ไงครับนี่ เอาสุภาษิตจากตรงนี้มาเนี่ยสุภาษิตจากตรงนี้เอาลงมา เอาลงไปไม่ถึง เอาลงมานะครับได้นะ เอาลงมาต่อนะครับ เอาลงมาแล้วก็ เอาลงมานะครับเอาหาย นี่ครับเอาลงมาตรงนี้ แค่เอาสุภาษิตที่เป็นข้อสอบมาใส่นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องจำอีก คำหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ มีในดังพรรณนามาด้วยประการฉนี้นะครับสรุปสิ่งที่ต้องจำครูบอกให้แล้วนะหนึ่งบัดนี้จักได้อธิบายขยายความแห่งกระทู้ธรรมสุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้นพอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติสืบต่อไป สอง สมดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่มาในนี่ก็คือเป็นการอ้างแหล่งที่มานะครับอธิบายเสร็จแล้วก็สมดังพุทธศาสนาสุภาษิตนะครับ แล้วก็อธิบายไปนะครับแล้วก็ พอสรุปความเสร็จแล้วก็ดังสมดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่ยกมาเป็นนิเขปบทนะครับเบื้องต้นว่า อันนี้ก็สุภาษิตเราอยู่แล้วนะครับ พอตรงนี้เสร็จแล้วก็จะบอกว่ามีในดังพรรณนามาด้วยประการฉนี้อันนี้คือเขาเขาโครงนะครับที่เราต้องเขียนให้ได้ตามแบบที่แม่กองธรรมสนามหลวง นะครับได้ให้มา แต่ส่วนรายละเอียดข้างใน เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือวิธีการเขียนของชั้นตรี นะครับชั้นโทก็จะเพิ่มมาอีกนะครับชั้นเอกก็เพิ่มอีกนะครับ